พี่คงไม่ใช่กำลังใจที่ดีที่สุดของหนูไม่ใช่ number one ไง
เอาละ หนูว่าและ
ก็มีคนฝากความคิดถึงมาให้ แต่ว่าถ้าให้พี่พูดเองเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนไง ก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเขาจะมาไหมนะคะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ แล้วจังหวะนี้หนูต้องออกไปเลยปะ
มาเหรอ ออกมาได้ด้วยเหรอคะ
อ้าวเขาไม่มาว่ะ อ๋อเขากำลังมา
เออ
Come and take a walk with me.
ไหนจะได้จะไม่ล้างหน้าที่พี่ไผ่หอมแก้ม
Challenge your
ไว้ตรงนี้ไว้หนูล้างแค่ตา
ไม่งั้นพี่ไผ่ก็ออกใหม่สิ ว้า
Follow that shining star. Come with an open heart. I'm right here. I hear your every word, song of a mockingbird
ก็คิดถึงพี่แดนเซอร์เพราะวันนี้แดนเซอร์ไม่มาเต้นด้วย
tells the
มันก็คงดีถ้าแบบคอนเสิร์ตนี้ได้มีเขาอยู่ด้วยแต่มันก็ไม่มีไงแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าก็เต็มที่
truth. It's about time we met. I've been watching you over there. It's about time we met. Now you're finally home again. It's about time.
สวัสดีค่ะไผ่หลิวนะคะ วันนี้เสียดายมาก ๆ เลยที่ไม่ได้ไปที่ The Grand Concert Miracle Snack นะคะ เพราะว่าตอนนี้ไผ่หลิวติดเป็นผู้เข้าแข่งขันของรายการเชื่องเอเชียอยู่ แต่ว่าฝากส่งกำลังใจไปให้น้องนะคะ แล้วก็อย่างแรกเลยขอแสดงความยินดีกับน้องที่ได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องมาก ๆ เพราะว่าน้องเป็นคนที่เก่งมาก ๆ ถึงเราจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าคุยกันผ่าน VTR ก็ชื่นใจแล้วเนาะ ยังไงก็ไว้เจอกันนะคะ I love you.
ชอบไหมเซอร์ไพรส์นี้
เพิ่งรู้ตัวว่าพี่ชาก็เป็นสาววายเหมือนกันนะคะ
เขาบอกคิวมา อ่ะเราเลยก็เป็นกำลังใจให้ไผ่หลิวด้วยนะคะ